เธอกินเองบ้างติ
เฮ้ย เลขค่าตู้ตุกๆ เยอะกินหวานเจี๊ยบเลยนะ ลงกินหวานเจี๊ยบเลยหรอก ปุ๋ยมันออกฤทธิ์แล้วมั้ง หวานอร่อย
จ้ะ หลุด
เลือก
ขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อย อวดฟันหน่อย อวดฟัน อวดฟัน
เขาใส่ตะกร้าไว้ ใส่ไว้ในบ้านน่ะ ใส่เลย
จะตักกินเองไง เอามา เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะคะ หวาน อุ๊ย